การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย มุ่งส่งเสริมตลาดการท่องเที่ยวไทย โดยการสร้างความมั่นคงทางการท่องเที่ยว และการสร้างสมดุลอย่างยั่งยืน มุ่งเน้นการประสานความร่วมมือจากพันธมิตรทุกภาคส่วน ในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวอย่างจริงจังและจริงใจ เสริมคุณภาพของห่วงโซ่อุตสาหกรรม ให้ประเทศไทยเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ส่งมอบประสบการณ์ที่มีคุณค่า มุ่งสู่ความยั่งยืน เป็นโมเมนต์ที่ใช่ ให้การท่องเที่ยวเป็นความสุขทันที และมุ่งยกระดับอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยสู่ความยั่งยืน โดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ซึ่งล่าสุดการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ก็ได้เข้าร่วมขับเคลื่อนจังหวัดน่าน สู่การพัฒนาเป็นเมืองต้นแบบการท่องเที่ยว เชิงอารยสถาปัตย์ขจัดความเหลื่อมล้ำในสังคม รองรับสังคมผู้สูงวัย ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ เพื่อคนทั้งมวลที่จังหวัดน่าน เมื่อวันที่ หนึ่ง และ สอง มีนาคมที่ผ่านมาครับ
น่านเป็นเมืองที่ใครๆก็รู้สึกว่ามาแล้วอารมณ์ดีเป็นเมืองเก่าแก่เป็นเมืองที่คนใช้ชีวิตอย่างสบายๆใครๆก็จำได้ว่ามาเมืองน่านแล้วอากาศจะดีแล้วคนไทยส่วนใหญ่ก็จะรู้ว่าอาหารน่านอร่อยอาหารท้องถิ่นที่นี่และมีของหวานอร่อยด้วยนะครับถ้าเราเติมเข้าไปอีกสักหนึ่งอ
จะเป็น แพลตฟอร์ม นะครับก็ติด ทุกคนก็จะพูดถึงกฎหมายกรมศิลป์ติดโบราณสถาน ของเจอเจ้าหอแลนด์ เจ้าแห่งโบราณสถานกรมศิลปากร จะใช้ไม้เท้า
เติมออ่างอารยสถาปัตย์เข้าไปก็จะทำให้
เข็น นะก็จะต้องเข้าถึงเมืองเก่าน่านได้
เมืองที่นี่เราพาผู้สูงอายุมาได้สบายๆ
ขึ้นวิหารวัดภูมินได้
เป็นโอกาสสำหรับจังหวัดน่านเรามีผู้บริหารท้องถิ่นที่แข็งแรงที่เห็นประเด็นเรื่องนี้
พี่อ๋อย สุพลนะครับ อาจารย์ นะครับ
แล้วก็เริ่มทำในเครือข่ายอารยสถาปัตย์กับเรามาตั้งแต่ปีต้นๆเลยเราได้เห็นพลังของทั้งการท่องเที่ยวของประเทศไทยองค์การพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนหรืออพทเขาเข้าใจแล้ว
นะครับ ก็ชาวเมืองน่านนะครับคุยกันเรื่อง การออกแบบเพื่อทุกคน ก็ย้อนสถาปัตย์สามารถที่
ขอเพียงแต่ว่ามีความต่อเนื่อง
คนที่พิการทั้งหมดสามารถไปที่ไหนก็ได้
แล้วที่นี่ กำลังก้าวเข้าไปปรากฏตัวอยู่บนแผนที่โลกทางด้านการท่องเที่ยวการพักผ่อน
เพื่อคนอื่นเพราะจริงๆตัวพี่อ๋อยเองเนี่ยก็คือ